โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องเสี่ยโบครับผม
ครับผมวันนี้เราก็จะไปทริปเขื่อนบนรัฐนะครับผมก็ <laughs> ไม่ใช่ทริปหาดโนนยานะผมก็ ออกมารวมกันหมดแล้วนะครับทุกคน ทีมงานเราโคตรลำนะครับทุกคน แล้วก็วันนี้เราก็เอาไปกับอาร์มอึ้งแล้วแล้วก็เอาดีมไปแล้วก็เอาคันส้มไปนะครับ ก็จะเดินทางต่อเลยครับยาวๆวันนี้เราไปไหนนะครับ
ของอ้น
เราไปไหน
จะไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวชิลๆพอ
เที่ยวชิวๆพอครับทริปนี้ทริป 53,000 เมตรเป็นระบบ โอเคครับทุกคน ว้าว รถเสียอี้ควรโคตรเยอะอ๋อ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทุกคนนึกว่าขายปิ้งไก่ <laughs> บนรอดก็ว่า บนหนารอดได้นี่ บอควรออกหลายโคตร วันนี้ทีมงานเราเต็มระบบอยู่แล้วทุกคน เมื่อกี้ เลี้ยวโค้งๆชื่ออันฟักเข้าตู้ไม่เอาตำแห้งไม่เอา อ๋อเกือบลมหันฟักเข้าตู้เนาะตำแห้ง ทุกคนเดินทางไปยาวๆเลย มีหลายกลุ่มอยู่ที่ว่าจะไปนะคนแต่ว่าเราออกมาก่อนนะเราทำเวลานะทุกคนเดี๋ยวให้เขาตามมาทีหลังแล้วกันนะ บรรยากาศด้านหลังประมาณนี้เลยทุกคน เดี๋ยวให้ดูทรงท้ายชาโบเยโดท้ายชาโบมาว่ะเล็บเขียว ลูกอี้ไว้ป่ะน่ะ ไว้ป่ะนี่ รถมา สิว่าติดได้ติลูกอ่ะ ครับมาถึงบ้านฝางแล้วนะครับ วันนี้ขอไม่มีพ่อนะทุกคนนะขอแบบไม่มีตำรวจนะ ถ้ามีตำรวจนี่ไม่ไหวเลยทุกคน บรรยากาศวันนี้โคตรดีเลยฝนตกเมื่อคืนเนาะก็ บรรยากาศเย็นดีเนาะไม่มีแดดตั้งแต่เช้าแล้ว ฮะ ข้าเล่งข้างเนาะ คันเร่งข้างว่ะ เราจะไปเติมมันอยู่ปั๊มพีทีนะทุกคน มันนี่มันมีตำรวจป่ะ วันนี้ตำรวจมาทำงานวะ วันนี้ขอไม่เก็บเห็ดด้วยนี่ ขอแบบชิวๆนะทุกคนนะไม่เก็บเห็ดเด้อ เราก็จะจอดเติมมันอยู่ปั๊มพีทีกันนะทุกคน เดี๋ยวดูให้ก่อนว่ามีตำรวจไหม วันนี้ทำไมไม่มีคนเสี้ยนเลยวะ
เติมหยังน้ำมันบ่ขายเกียนไปบ่วะ
ไม่มีอีปัญหาอยู่หรือจะเติมเอียงธรรมดาแต่ เติมธรรมดาแต่
บ่ว่าอยู่เติมมีปัญหาหรอก
อีปัญหาน้ำของมีอยู่
เดี๋ยวนี้มีอยู่เติมถังนึงประมาณ
เรื่องเติมอยู่ก็ได้
ไม่ว่าจะไปเติมเราขายเกียนไปหมดแล้วปั๊มโอ้น่าจะมี แม่น้ำตาลหาวะ
95ดูคันส้มปะ ว้าข้าสมส้มคือได้แต่วะ จะจอดกัน ตันกันเด้อ <laughs> ถึกตำเด้อ แม่งเหี่ยวซื้อตูเนาะฮะ
โซดาอร่อยอยู่ไหน พี่กันดิ ยังไม่อยากไป
แต่
เออสนามมันเปลี่ยนออกมาสุยางเนาะมันเปลี่ยนเนาะ
เออ
มันเปลี่ยนเพียนเกมทั่วไทยเอเฟอร์แหม่
เอฟเฟอร์
เออ
อ๋อมีรหัสเฟซเตสดา
พอ มันถาม
95 95
วันเดียวใช่ไหม
ไปจอดพุ่นดีกว่าปะ โดยจอดนี้นะคนร้อนตำรวจชิบหายเลย โอเคครับผมเดินทางต่อเลยครับ เดินทางต่ออีกไกล โอ้สับเกียบลงว่ะ ไปออกกันด้วยออกกันด้วย ไปแล้วทุกคนไปแล้ว โอ้คันเร่งค้างว่ะ ทุกคนคันเร่งค้างว่ะ คือเป็นยังสี่ว่ะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ ฮะ คันเร่งกูค้างว่าน่ะ เกือบตาย ไม่หรอ อ๋อหน้ากากกระสั้นเนาะ โอ้ทุกคนอันตรายว่ะสายคันเร่ง มันตึงเกินนะทุกคนมันแบบ มันไม่ดีดกลับนะทุกคน สายคันเร่งมันไม่ดีดกลับแบบเอ้าสาวอะไร โอ้ยบอสเสียอีแม่เบงเสียว อ๋อ นี่ยัง นอสิรุดหรอโอ้ ไม่ได้แนวรุด โอ้ยเฮ้ย เดินทางต่อเลยโอ้ยหิวควันชิบหายว่ะ ขี่เบาๆนะทุกคนรถไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะเดี๋ยวถ้าถึงทางโล่งๆเราจะหมอบนะทุกคนแต่ว่าคันเร่งมันค้างว่ะทุกคน หาสามไทยคันเร่งค้างว่ะ นี่คนปาดเฟรมแบบงานละเอียดยิบเลยนะครับช่างหม่ำบอดี้ไฟ เห็นไหมทุกคน อันนี้คือตัดเอานะทุกคนนะ ไม่ใช่ใช้อะไรกึ่งหงอด้วยนี่ ตัดเอาอย่างเนียน นี่ทุกคนนะผมจะให้ดูเสื้อผมรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับมีจำหน่ายครับใครที่สนใจนะครับผม นี่นะอันนี้รุ่นเก่าคันเร่งค้างมาหันน่ะเกือบตาย คันเร่งมันตึงโพดมา อันนี้แบบใหม่นะครับทุกคน แบบใหม่ชัดเจ๋ว สีขาวนะครับคนสีดำก็มี แต่สีดำก็มีนะครับคน เดินทางต่อกันเลยยาวๆ ไม่รู้ว่ารถจะไหวไปถึงหนองบัวลำพูไหมทุกคนก็ ถ้าไม่ไหวก็ได้ยันกลับเนาะก็ กลัวซีอิ๊วไหลมากเลยทุกคนรถไม่ค่อยเต็มระบบเท่าไหร่ รถน่าจะไม่เต็มระบบนะทุกคนมันก็ยังไม่ได้ไล่นะรถหัวฉีดยังไม่ได้ไล่นะ เหลือประมาณหัวฉีดนะทุกคนนะท้ายมันเป็นตื้อๆนะ ก็เอามาขับเล่นเฉยๆนะก็ไม่ได้ไล่แล้วทุกคนขี้เกียจไล่ว่ะ แบบรถอยู่บ้านก็ไม่ได้ขับนะคนก็เอาไว้ขี่เล่นๆเฉยๆไม่ได้ไปไหนนะทุกคน ถ้ารถเต็มระบบมันจะขับมันกว่านี้แหละทุกคนแต่ว่านี่หัวฉีดมันยังใหญ่อยู่ ตอนนี้ใส่สเตอร์เป็น14น่าเป็น14 25นะทุกคน กล่องเดิมที่จริงมัน น่าจะตัดแล้วนะทุกคน ไม่มีใครไหวเลยนี่ เออ เอาก็เป็นสี่ป่ะ แม่ โอ้ เอา โอ้ก็สะดุดป่ะ เอา รถเป็นอย่างวะ หรือว่าล้างรถวันนั้นลืมเอาถุงยางออกวะ โอ้ย มันเป็นแมงยังวะ คือสะดุดวะ
ราคาตอนก็ลื่นว่ะ
ฮะ
ยังราคาก็ดีอีก
ตะเตอตะเตอตะเตอเดียว
แต่ว่าเราเป็นการลื่นเนี่ยมันยืนกว่าเขาต้องค่อยยืนค่อยไป
หัวเทียนบอดเลยวะ หรือว่าเครื่องเย็นอยู่วะ เครื่องมันเย็นอยู่นะทุกคนมันเลยเตอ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 ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เดี๋ยวรอวอร์มให้เครื่องมันร้อนก่อนนะทุกคน
Okay.
เนี่ยทุกคนรถไม่ได้ไล่เขาเอามาขี่เฉยมันก็ไม่ค่อยมันหรอกทุกคน ถ้าอยากให้แบบรถเต็มๆระบบจริงๆก็ต้องไปให้ช่างไล่นะทุกคนแต่ว่าผมไม่ได้ไล่นะ มินี่มินี่ มินี่ มินี่ ไปเลี้ยวเทิร์นนั่งหนาพูน เบิ่งเลี้ยวเทิร์นเนี่ย ไม่เลี้ยวเทิร์นนี้นะคนเพราะว่าเขาทำถนนนะครับ คันนี้แม่งแรงว่ะ ฮะ <laughs> คันนี้มันเอาว่ะ เนี่ยทุกคนมันรถยังไม่เต็มระบบเท่าไหร่นะ มันก็เลยแบบตอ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  ผมไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะคนก็น่าจะน้ำมันหนานะทุกคนนะหัวฉีดมันใหญ่เกิน ตอนนี้ก็ค่อนข้างใส่หัวฉีดประมาณ170 ซีซีนะทุกคนเนาะตอนไล่เชงเนาะ ช่างอีกสายแก้ไล่ให้เราเนาะทุกคน มันไล่เชงมันเลย ไม่นั่นเท่าไหร่นะคนก็หลังจากที่ไม่ได้เชงแล้วก็เอามาไม่ได้ไล่นะก็จอดไว้บ้านเฉยๆนะ
แรงเลยดิ
<laughs> เราจะยูเทิร์นกลับตรงนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่าผมตั้งมุมกล้องไหมไม่รู้ว่าจะสวยไหมทุกคนแต่ว่าผมว่ามันก็ได้อยู่มุมกล้องเนาะ อันนี้เอาแบบมุม แบบว่า หรือว่ากว้างสุดเลยเด้ รถเยอะแบบทุกคนดูแลกันยากมากเลย ผมกลัวอ้ำอึ้งขับยากไงทุกคน มันต่ำเนาะรถมันต่ำเนาะ ฮะ เยอะ บ้านรถตู้เนาะ
แล้วมันขาดตาหลุดขาดตาหลุด
เดี๋ยวยังไปขันมองไม่ก็ได้
รถคอนเนี่ย
เดี๋ยวมันแรงโพดนะ ผมกลัวมันสับยกว่ะ ไม่กล้ายกนะทุกคน <laughs> อ้าวเกมแล้ว มันยังนอกบาดดิ มาแล้วยังมาหาใส่เกมแล้ว นี่ทุกคนตัดพอดีเฟรมแต่ว่ามันจะเชียงเชียงนิดนึงนะถ้าให้ไม่ถนัด แต่ผมว่ามันพอดีแล้วทุกคน โอ้
ไอ้เงี้ย
<laughs> เฮ้ยของความนี้ดัน
แกว่าเปิดละ
โอ้เกือบมันตำดากเว้ยวันน่ะ กุญแจบ่เปิด จะมา ให้ดูบรรยากาศชิวๆเลยทุกคนยาวๆ โอ้เลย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